สวัสดีครับผม คลิปนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ POXDeity TH นะครับผม ซึ่งคลิปนี้มาอยู่ในเกม Roblox ในแบบคาวบอยระดับตำนานนะครับ The Wild West นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาใช้ คลังแสงพระเจ้านะครับ เซตพระเจ้าตบคนในเมืองนะครับผม ซึ่งเซตพระเจ้าจะมีอะไรก็ไปดูเลยนะครับ โอ้โห ตาเป็นประกายเลยนะครับทุกคน คือผมที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกเสียแพทไปเนี่ย คือผมได้มาคืนแล้วครับ350 บาท ไอ้เหี้ยอย่างแพงเลย แต่เมื่อเทียบกับตัวเลขนะครับ กระบอกที่1,500นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะครับ ก็คือกระบอกแรกๆของเกมเลย นะครับผม ผมก็ไม่เสียดายละแพทนะ paterson navy หายากมากๆเลยเดี๋ยวนี้ แล้วผมก็ทำการซื้อเจ้า Lancaster pistol นะครับ เจ้าซองสี่แฝดนะครับผม แล้วก็ไกคอต chain pistol ก็คือปืนในร้านค้าผมแทบจะครบแล้วครับ เอ้าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู จะหนีไปไหน โดนโดนโดน โดนโดนโดน โดน เฮ้ย มันยิงโดนผม มันยิงโดนผม
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย
อะไรมันเกิดอะไรเนี่ย สุริยุปราคาวะเนี่ยทุกคน ทำไมมันมืดขนาดนี้วะ ไม่สุริยุปราคาจันทร์แม่งเต็มดวงเลย อ๋อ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  อุ้ย ปนกันอย่างนี้เลยนะนาย ปนกันอย่างนี้เลยเหรอนายฮะ หวานเจี๊ยบดิอย่างเนี้ย ปนกันอย่างนี้เลยเหรอนาย อุ้ย อย่านะ ขอไปขายก่อนก็ยังดีครับทุกคน ตอนเนี้ย คือต้องการแค่ขายก่อนนะครับ อุ้ย 2,000 เลยไง ผมไม่เอาแล้ว เปลี่ยนเป็น Lanchester แล้วกัน เรียบร้อย เรียบร้อยครับ วิถีโจรเนาะ โล stop โอเคครับ โอเค stop ก็ stop คือแบบโจรก็ย่อมมีสัจจะบ้างนะครับ โอเค ได้210นะทุกคน เอาบอกให้กู stop แท้ๆของมึงยังอยู่นี่อยู่เลย ไอ้หำ
Nope.
ไอ้หำ ไอ้สัตว์บอกให้กู
Finish
stop แท้ๆของมึงยังอยู่นี่อยู่เลย เย็ดแม่ ให้กู stop แท้ๆโหล ตาย คือทุกคนครับเมื่อกี้แม่ง ผมกำลังจะรูทของนะครับ แล้วแม่งมีคนมาบอกโบร ให้ผม stop นะ ผมก็เลย stop นะทุกคน แต่มันก็ยังจะมาฆ่าผมนะครับ ผมก็เลยขอสั่งสอนหน่อยละกันทุกคน ไอ้สัสจะยิงกูเอง เนี่ยผมก็สงสารคนฟาร์มอยู่นะ แต่คนฟาร์มค่อนข้างที่จะดอทเอ๋อเลยนะทุกคน โอ้โห กูไม่ใช้แล้วแพท กูใช้แลนดีกว่า กูย่อยโฟโต้ทิ้งเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย นายอำเภอนายอำเภอนายอำเภอ เออ กู โอเค โอ้โห ทำเลแม่งสับปะรังเคมากเลยตรงเนี้ย ยอศพเขาเหรอ อุ๊ย ไอ้เหี้ย เอ้ย ไม่โดน ชิบหายแล้วกู มันก็รู้แล้วดิว่ามีใครซุ่มอยู่ ชิบหายแล้ว เดี๋ยว เอาตะเกียงออกก่อน เอาตะเกียงออกก่อน เดี๋ยวมันก็เห็นพอดีว่าเราอยู่ไหน ยังไง เจอมันแล้วทุกคน โดน แต่ไม่ตาย มันต้องตกใจอยู่แน่ๆ เอ้ย แล้วไอ้พลโล่มันจะไปบังทำไม เป็นบอดี้การ์ดเลย ปะโถ เรียบร้อย <laughs> ขาพับไปเลยดิ มันจะต้องตกใจแน่ๆ อยู่ดีเพื่อนมันหายสาบสูญ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จะแผดก็แผดเถอะว่ะ โดนไป75ขนาดนี้ก็ต้องร้องจ้างละ เอ้ย ไม่รู้ แต่เห็นคนตรงนั้นกำลังวิ่ง ทุกคนว่าจะมีคนขึ้นมาฆ่าผมไหม มันจะต้องตกใจมากแน่ๆ ไม่โดนตัว ไม่โดนหัว โอ้ กูจะต้องการแรงย่อยประมาณไหนวะเนี่ย เอ้า ดื้อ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 ดึงดื้อ เปิดเพลงฮาวาย มีคนเอาเงินมาล่อขนาดนั้นก็ จะไปอยู่ทำเฮียอะไรครับ ครับ นี่ไง ได้เงินละ ถ้าวิ่ง โอ้ย ไอ้เหี้ยมันโดนกู มันคงคิดว่ามันฆ่าผมตายแล้วแน่ๆ เพราะว่าผมมีแล็กดอล ไม่เห็นผม เมื่อมันไม่เห็นผมก็จะ สนองเคราะห์ให้ ปึ๊บ ชึบ แม่งเอ้ย ทำยากว่ะเฮ้ย โดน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  โดนไอ้เหี้ยตายเลย <laughs> ไม่ต้องตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ โดนด้วยไอ้เหี้ย เจอผมเจอ ปกป้องคนบริสุทธิ์และฆ่าคนบริสุทธิ์ มันต้องตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆหุ้ย เหี้ยเอ้ย ทำอะไรลงไปเนี่ย เรียบร้อยเรียบ เฮดช็อต นายเจอ โดนเรียบ หลังหักเท่านั้นแหละ <laughs> ผมยิงช่วยนะทุกคน มึงด้วยไอ้แก เรียบร้อยเท่านั้นแหละทุกคน ไอ้เหี้ยทำเลโคตรดีอ่ะ โดนโดนโดนเข้าหลังทะลุถึงหัวใจมันต้องตกใจแน่ๆว่าผมยิงมาจากตรงนั้นเอ้าแล้วเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายขึ้น โดน อุ้ยทำไมรู้สึกว่าฝีมือผมแม่งแม่นขึ้นวะ เมื่อเช้าแม่งเล่นยิงใครก็ไม่โดนเลย โหดจังหาฟูโหดจังหาฟูไอ้เหี้ย เฮ้ย เรียบร้อยหมดตี้ครับค่าหัวกูเท่าไหร่อุ้ยค่าหัว700กูต้องตายอย่างเดียวเนี่ยห้ามโดนจับเป็นนะเนี่ย จะเป็นกูไปอยู่คุกที่เลวร้ายที่สุดในโลกแน่ๆ โดนตายเลยโอ้โหเหี้ยกูโหดเกินไป กูโหดเกินไปทุกคน ใครก็ได้มาฆ่ากูตี มันจะต้องคิดว่าผมมองไม่เห็นพวกมันแน่ๆ แต่ความจริงไม่เลย ความจริงไม่เลยนะครับ ไม่เห็นเลย เรียบโอ้ยไม่เรียบวะไม่เรียบ เคยเห็นตำนานแผดข้ามแม่น้ำไหมทุกคน เฮ้ยเฮียกูเอาพระนเรศวรมาพูดได้ไงวะ โทษ เรียบเท่านั้น โหดสุดในปัตตภีแล้วทุกคนไอ้เหี้ย กูแม่งอย่างจ้าบเลย โอ้ยค่าหัวกูจะพันแล้วเนี่ย
Nope.
มีคนมายิงวัวเล่นนะครับตรงนี้ซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรไม่ได้ เขาก็รับชดใช้กรรมที่ยิงวัวไปแล้วกันไอ้เหี้ย นี่กูตัดไฮไลท์แม่งเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเล็งผมอยู่ด้วย ยิงโดนหลังยิงโดนหลัง โดนแต่ไม่ตาย มันเห็นผมแล้วมันก็ต้องตายไปก่อนตามระเบียบครับ อุ้ยอุ้ยกระสุนเฉียวอุ้ย มันซุ่มอยู่ที่ไหนสักที่ทุกคน ทุกคนเริ่มไหวตัวแล้วนะทุกคน ไอ้นี่ดิที่มันแม่นอะ ไอ้นี่ดิที่มันแม่นอะ ยิงกูให้ตายเลยยิงกูให้ตายเลยสวยเท่านี้กูไม่ติดคุกแล้วทุกคน จบไฮไลท์นะครับ ไม่เชิงไฮไลท์ครับ สไนทั้งเกมนะครับ บอกเซตพระเจ้าแต่ใช้สไน